นั่งเรือสปีดโบ๊ทข้ามจากเกาะล้านไปพัทยา ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าเรือจะไม่เร็ว แต่นั่งไปนั่งมาคือเร็วมาก
มิราเป็นอะไร
ปกติ เรือจะปลิวอยู่แล้ว
ปลาเกาะไว้อยู่เนี่ย
เมื่อกี้มาแน่เสียเลยมานะ
รอบหน้าจะขึ้นเรือใหญ่หรือสปีดโบ๊ท
โบ๊ท
จะขึ้นเรือใหญ่หรือสปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
จะขึ้นเรือใหญ่หรือสปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
จะขึ้นเรือใหญ่หรือสปีดโบ๊ท
เต็มเต็มหน้าเลย
เป็นไงมาเวลสนุกไหม
ไม่น่ามาเลย
รถไฟเหาะกับสปีดโบ๊ทอะไรเสียวกว่ากัน
สปีดโบ๊ท แต่เอาสปีดโบ๊ทเหมือนเดิมนะเดี๋ยวดี
สนุกไหม
อย่างกับรถไฟเหาะ
สนุกไหม
มันสนุกแต่น้ำเต็มเต็มหน้า
นั่งสปีดโบ๊ทแล้วมีกระเป๋าเดินทางมาหลายใบทำให้ลุ้นระทึกตลอดทาง
กลัวไหม กลัวไหม
โอ้ยใจแทบวาย ไม่ใจแทบวายเค็มแทบตาย
มาเที่ยวเกาะล้านทริปนี้สนุกมาก ถ้ามีโอกาสจะมาเที่ยวเกาะล้านทุกปีเลยค่ะ